รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกชนะสเตอัลบูคาเรสต์เข้ารอบ สิบหก ทีม ยูโรปาลีกแบบอัตโนมัติ รูเบน อโมริม หัวหน้าผู้ฝึกสอนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุการบุกมาเอาชนะสเตอัลบูคาเรสต์ สองต่อศูนย์ พร้อมตีตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมยูโรปาลีกแบบอัตโนมัติ คือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสโมสร พร้อมชื่นชมคอบบีเมนูกับบทบาทกองกลางตัวรุก หลังทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมนี้ อโมริมกล่าวว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา เรามีความสุขกับชัยชนะ ผมเข้าใจนักเตะของผมได้ดีขึ้น เราต้องการเวลาในการทำความเข้าใจนักเตะ ยกตัวอย่างคอบบีเมนู มีปัญหาในการเล่นเกมรับกับตำแหน่งกองกลาง แต่เมื่อเขาเล่นในตำแหน่งหมายเลข หนึ่งศูนย์ เขาเล่นบอลได้คล่องตัวมากๆ ในระยะใกล้กรอบเขตโทษ เขาดูสนุกกับการเล่นมากขึ้น เขาเล่นได้หลายตำแหน่งและตำแหน่งนี้ก็ดีเลย ผมขอย้ำอีกครั้งว่าเราต้องการเวลาในการทำงานร่วมกับนักเตะ เพื่อทำความเข้าใจว่าตำแหน่งไหนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา